แขกรู้สึกดีใจมากว่าขนาดโค้ชการพูดครูสอนบุคลิกภาพนะคะเขายังเสียเวลามานั่งดูเด็กๆดีเบตกันเลยมันสะท้อนให้เห็นถึงภาวะขาดแคลนบรรยากาศการถกเถียงการพูดคุยเสรีภาพในการแสดงออกบางอย่างในสังคมไทยหรือเปล่านะคะข้อที่1ข้อที่2ข้อควรระวังค่ะเกี่ยวกับเรื่องการให้ความสำคัญกับน้ำเสียงโทนเสียงหลังตรงไหมล็อกกล้ามเนื้อเวลาพูดไหมใช้เสียงต่ำเสียงสูงก็คือว่าเราก็รู้กันดีนะคะว่านักการเมืองที่ประสบความสำเร็จทุกคนในโลกนี้ต้องผ่านการฝึกฝนทางด้านบุคลิกการพูดภาษากายการใช้น้ำเสียงแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดที่เราพูดเก่งภาษากายดีแต่งตัวดีล็อกกล้ามเนื้อเป็นเราควรจะโฟกัสไปที่เหตุผลตรรกะแล้วเนื้อหานะคะคนพูดต้องมีเนื้อหาแน่นจริงๆตรรกะดีจริงๆเพราะว่าบุคลิกมันฝึกกันได้นะคะถ้าเกิดไม่มีตรรกะไม่มีเนื้อหาแต่ไป train บุคลิกนะคะ train น้ำเสียงล็อกกล้ามเนื้ออะไรดีหมดโอ้โหเราจะได้คนนะคะที่แบบพูดจาน่าฟังมากน้ำเสียงน่าฟังมากมือไม้ภาษากายดีมากแต่พูดแล้วไม่มีอะไรพูดแล้วไม่มีความจริงแล้วก็ไม่มีความจริงใจไม่รู้จักในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่มีความจริงใจต่อเนื้อหาที่ตัวเองพูดเราจะได้คนที่ดีแต่พูดนะคะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะคะอาจจะหาเสียงดูเป็นนักการเมืองที่ดีแต่มันดีแต่พูดไงแล้วเผลอๆนะคะไอ้พวกที่ดีแต่เปลือกพวกนี้อีกหน่อยไปทำคอร์ส life coaching เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจหลอกคนได้อีก ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปรายการ In Her View ทางช่อง YouTube ของ Voice TV แต่สำหรับคลิปรายการตัวเต็มนะคะคุณผู้ชมคลิกไปที่ลิงก์ด้านข้างได้เลยค่ะ